สวัสดีครับ วันนี้วันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายนนะครับ การแข่ง ชิงแมตช์แรกชิงการ์ดแรกของร้านพี่เริ่มบ่ายสองครับ แต่ว่าตอนนี้มัน ประมาณบ่ายเกือบบ่ายสามแล้วมา เริ่มจากทางนี้ก่อนนะครับ เราไม่ต้องเราเห็นหน้าเห็นตากันได้เลยไปเอาอะไรมาเล่น
ดีครับ อ่า Legend World สายแร็กนาร็อกครับ
สายแรกนะล็อก
แร็กนาร็อกครับ
อ่านี่ครับ น้องแซมมอนกับเอลิฟก็มาให้กำลังใจกันนะครับ แล้วก็จะบอกการ์ดฝั่งตรงข้ามครับ <laughs> ใช่ใช่
อ่ะ <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่นะ
อ้าว ชิงครับ โดโดม
นี่ครับ
โดมอะไรมาเล่นโดม
แจ็คไนท์ดากอนรีบีครับ
แจ็คไนท์ดากอนรีบีนะครับ ชื่อยาวๆแพ้เร็วนะ แต่แดดเราเล่นเราเล่นอ่ะมา
มา
เดี๋ยวเราจะเล่นกันเกมเดียวนะครับ เพราะวันนี้ วันนี้แข่งแข่งเยอะมากนะครับ การ์ดเยอะมากสล็อตเต็มแล้วตลิ่งชัน ตลิ่งชันไม่มีที่ไม่มีที่ ให้ลงแล้วครับ ตอนนี้พี่ เอเย่งก็ถามจะแข่งตลิ่งชันไหมเพราะพี่ก็โอ้ไม่ไหวว่ะ
มา
แข่งเนี่ยบ่ายสองเนี่ย
โอ้ย โอเคหนึ่งละ อ่ะห้า
ห้า จะมากกว่าลงก่อนนะ
หก
โค้ด อ่าเฉือนไปหนึ่งครับ ลุยเลย เกมเดียวรู้เรื่อง อันนี้พี่ก็ต้องคุมสามกล้องนะครับ งานนี้แรกมันรับแม่งสามจ็อบเลย เดี๋ยวจ่ายเงินให้ตัวเองครับ เพิ่มอีกสามร้อยสิบห้าบาทค่าแรงขั้นต่ำ เดี๋ยวเดือนหน้าจะเป็นสี่ร้อยละ
เริ่มนะ
จอดกระปุกให้ตัวเอง
เอาเลยครับเริ่มเลย
เดินปะ
ใช่
ไหนดูซิมีแชทไหม
ดีคอร์ด
อ้าวณัฐพงษ์แดงขำสวัสดีสวัสดี
เอาเลย
จีโน่กำลังรับชมจีโน่ไม่ยอมทักนะจีโน่ มาได้แล้วไอโน่
แทงเลือดทำอะไรไหม
อ่าขออันเทคบัดดี้ก่อนก่อนโชว์อย่างแรก
ใครที่เห็นในไลฟ์นี้ก็มาได้แล้วครับ ต่อไปจะเป็น เอ็น ดี นะครับ
อ๋อ
ไปแล้วไม่ต้องเพิ่มสนใจหรอกเพิ่มเหรอ ไม่เป็นไรหรอก
โอ้
เพิ่มมากี่ชิ้น ไม่ทันแล้วไปนี้ วันนี้ไปนี้ปิดบ่ายสามนะพี่ขอโทษด้วย
โคตรเก่งเลยนี่หว่า ทำเลยไม่ไม่ขัดแหละ
คนที่สั่งไปนีมาตอนนี้ส่งไม่ทันแล้วนะครับ
แทงเลือด
ปกติปิดหกโมงครับจันทร์ถึงศุกร์
ฮาร์ดสองตัวหนึ่ง
ครับ
อืม
ไล่
อืมข้างนอกด่ากันแรงเลยเว้ย
ใช่ไหม
ด่ากันดังเว้ย
เอาเข้าโซเหรอ
เดี๋ยวเข้าไลฟ์กูเนี่ย น้องเต้นมันยังเลยในไลฟ์พี่ยังเห็นเลยนะน้อง
เอาเลย
เชียร์น้องเชียร์นอกหน้าน้องไม่เป็นไรมันอยากเต้นก็ช่างมันเถอะ
มาพี่ผมจะเดิน
ออกอย่าเดินนะ
เอ้ยพี่พี่ลีฟเล่นแวนเปล่า
เอาไปแล้ว
อ้าว
ใครยึดมึงวะ อ๋อ
แวนดีก็ได้ไหม
สกิลแจ็ค
โอ้เอาเอาวีวี
อ่าปรับเลือดเป็นห้า
โอ้
ทุย
แล้วก็สวมใส่โดยจ่ายคอคอส
ทีหลังต้องบอกนี้ครับว่าทุย
หนึ่งใบใช่ไหม
ใช่
จะแปลงร่างเป็นอะไร อ้าว
กายครับ
ไม่เกินสองใบก่อนแล้วก็สวมใส่หนึ่ง ต้องจ่ายหนึ่งเกตอ่ะ
ฮะ
วันนี้วันเสาร์นะครับ
จ่ายหนึ่งเกตอ่ะตัวนี้
พนักงานกับพี่จะใส่เสื้อ
ยัง
จ่ายแล้วเหรอ
ร้านกันนะครับ วันนี้
อ๋อเออไม่อันนี้มันจ่ายขอ
ร้านอยู่ตรงนี้ข้างหลังจะ
เจอ
คอสใหม่นี่
เป็นแบบนี้
เจอร้านมีขายไหมคะเจอร้านมีขาย
จ่ายเกตเองนะ
ไม่มีครับ
เนี่ย
ไหมอ้าวเรียบร้อย
แจกอย่างเดียวครับ
จ่ายก่อนจ่ายก่อน
พี่แจกอย่างเดียวเสื้อร้าน
ใช่ไหมมันจ่ายหนึ่งเกตถ้าจ่ายอืม
อ๋อ
จ่ายก่อนจ่ายด้วย
เดี๋ยวจับฉลากแจกในร้านยังไม่แจก
แล้วก็
อยู่เวทได้ด้วยเหรอ
เลยนี่หว่า
บอกชื่อจากไหน
อ๋อนำคันมีความเก่งจังวะ
ตัวสอง
อ่าอันนี้ใส่ฟรีก่อน
เซตอะไรไหม
ไม่ทำครับ
เดี๋ยววันชิงซีแจกจับสลากแจกเสื้อร้านดีกว่า
อันนี้ไซส์ไม่แตกหรอ
นุ้
ฮะ
อันนี้ตอนสวมใส่มันจะถือว่าเป็นไซส์สามอันนี้ไซส์ไม่แตกหรอ
ย
อันนี้ไซส์รถ
อ๋อไซส์รถ โอเค อันนี้จ่ายแบบกินคอเต็ม ขออ่านหน่อยนะ คอเต็มอะไรบ้าง
ไม่ได้พี่
อ๋อ
อ๋อมาตากแอร์ข้างนอกมันร้อนดูแดดเถอะ
ห้าบาทค่าตากแอร์ หายใจแรงหกบาทหายใจเบาๆธรรมดาห้าบาทให้พี่ได้ยินเสียงหายใจนะอย่าให้ได้ยินเสียงหายใจนะเพิ่มบาทนะ
ผมไม่เกาเลย
ไม่ไหวเลย
ถ้าตดนี่
จะตีแล้ว
คอยค่า
เก็บยี่สิบแล้วมึง
นาคี
นะครับเหลือห้า
เอื้อเอื้อเอื้อไม่เร็วจังวะ
ผ่านเลย
โอเคนั่นจะจั่วครับ
ไอ้มันไปมันซ้ำอ่ะแต่แดด
ไหนวะเนี่ย เฮ้ย
ชาดันเดา ไม่ไม่มึงซ้ำๆงี้วะ
นั่นดิ
แตกกราฟปะเนี่ย
แตกแล้ว
แต่งแต่งแล้วจริงแต่งแล้วจริง
โอ้โห มันซ้ำไปซ้ำมา เฮ้ยอย่าพูดอย่าพูดไม่เอา อย่าคุยไม่เอาอย่าวิจารณ์
แต่แต่
พี่พูดได้คนเดียวแต่แรก พี่บอกการ์ดได้คนเดียวแต่แรก
ชิด
ผ่าน
อาจจะต้องเป็นแบบนั้นเนี่ย
เฮ้ยจริงดิ
มันเล่นไม่ได้จริงๆเลย
เจ็ดเคล โอ้ยไอเต้มึง
นี่แตกแล้วนะพี่
โอ้ยแม่งบอกเลย รู้จัก รู้จักเห่าป่ะฟูเฮาอะ
สกิลเคาน์เตอร์พิเศษ
หนึ่งตองหนึ่งคู่อะฟูเฮาอะ
อันนี้กฎของ เอ็น ดี นี่ก็คือจ่ายไปที่อยู่เหมือนเดิมใช่ไหมพี่
ครับ
โอเคไม่เหลือทางเล่นแล้ว
อ่ะมา ไงมันก็ต้องทำแล้วป่ะ
ไม่เหลือ
ฉันต้องทำทำอะไรสักอย่างแล้ว เสียงมันร้องไห้
อันนี้ผมจั่วหนึ่งใบได้ปะวะ
อ่ะอ่าน skill ดูสิ
อันนี้อันนี้ถามก่อนเลยอันนี้จ่ายหนึ่งเกตผมจะกดเทคล่างคือจั่วหนึ่งใบและถอดโซจากมหาเวทหนึ่งใบ เอ๊ะแต่มันไม่ไม่มีคำว่าไม่เกินเพราะผมทำไม่ได้ ใช่ไหม
ถอดโซหนึ่งใบใช่ไหม
ไม่มันบอกถอดโซทั้งหมดจากเวทเซตหนึ่งใบ
อ๋องั้นก็
และมันเขียนมีคำว่าและมันก็ต้องทำมันก็ต้องทำให้หมดถึงจะได้จั่ว
เดี๋ยวนะ ไอ้บัดดี้พี่ไม่แน่ใจว่ะ
มันไม่มีคำว่าไม่เกินหนึ่งใบผมก็ไม่รู้ แต่ว่าถ้าทำไม่ได้ก็คือเนี่ยผมจะวัดกับจั่วหนึ่งใบเนี่ย
เขาบอกว่าทั้งหมดใช่ไหมแม่งใครรู้มั้งวะ
มันมีคำว่าและผมไม่รู้อันนี้ไม่รู้จริงๆ
โดยปกติเนี่ยและเนี่ยพี่เคยบอกแล้วไม่ได้แต่ว่าตอนนั้นพี่หงายหลังไปทีแล้วเมื่อหลายปีก่อน อ่าตายแล้วทำไงดีวะ
เฮ้ย
อือหือเอาเป็นว่าไม่ได้ดีกว่าเอาพี่ตัดสินใจ
ขอ
ถ้าแล้วไม่ได้ไม่ได้ได้ละ ได้มาช่วยคอมเมนต์บอกพี่หน่อยดิ แยกใบมีน้องหมาสีเขียวยืน
การ์ดมัน
หมื่นห้าไหมครับ
เราชัวร์แล้ว ไม่
แยกใบชื่ออะไรนะบอลสีเขียวอะ
ไม่ ใบบนสนามเราไม่ถูกยกเลิกความสามารถไม่เกิดเลสไม่ถูกถอดโซ
ใช้ไปใช้คูซี่ไปยืนหมื่นห้า
มีคนถามว่าพี่พงษ์เคยเล่นการ์ดอะไรบ้าง
อ่าได้ทางนั้น
ขอพี่เล่นพี่เล่นการ์ดแวนนิดหน่อย ตอนที่เล่นเยอะหน่อยก็ซัมมอนเนอร์ครับ
ของมีแค่ทางนี้แหละที่จะเล่นขายสองเกต
การ์ดไทยนะครับ แล้วก็การ์ดพวกบอร์ดเกมเล่นกับเด็กๆสามก๊ก
ขอเลือกทำลายเวทเสร็จ
บัตเทิลสปีกับพี่
โอเค
อ่าแล้วก็ใส่เทมได้ใบเดียวบึ้มหนึ่งใบทิ้ง
อ่าคุณจะจีบเขาแค่ไหนเขาก็ใจไปไม่ได้ครับสวัสดีครับสวัสดีด้วยใครเจอใครครับวันนี้วันนี้เตเต้นะครับเต
ครับ
เลเจนด์แล็กกับโดม อะไรนะคุณลืมแล้วชื่อมึงยาวเหลือเกิน
แจ็คไนท์ดากอน Re:B
แจ็คไนท์ดากอนรีบี
มือเหนื่อยใจเนาะ
เหนื่อยดิ
ใครเห็นก็ช่วยกันไลค์ช่วยกันแชร์นะกำลังจะตายแล้วนะครับ
เหนื่อยดิ มือเล่นไงเนี่ย
เลเจนด์กำลังจะตายแล้วครับ
แปดสอง
โดนแน่เต
ผ่าน
จริงดิ
มันเล่นไม่ได้พี่ก็เห็นมือผมแล้วอะ
อุ้ย
มาละ
เอาแล้วมึง
ผมแตกการ์ดแล้วนะ
บอกเลยว่าบอกใบนิดๆว่าตอง
สู้ๆพี่
ตองทุกใบ
คือสามใบกับสองใบคู่อ่ะ
ไม่พี่ถ้าผมไม่ช้าใบนี่ผมช้าใบนี้นะ
อ่าจริงดิ
จริง
ดวงดีจังเลย
โหย
ได้ทำได้ไหม
เอาเลย
โอ้โห
ยิ้มไล่โดมบอกสบายแล้วหมูนี่อวยไอเตหลอกป่ะโดมไอ้ระวังฝั่งนี้มันหลอกนะเว้ย
เอาเลย พี่แค่ตอนนี้มันตีก็โง่เพียงตายเลยนะเนี่ย
เอ้า งั้นถ้าตีมาเขาก็โง่ใช่ไหม เฮ้ยอย่าตีมาดิมันเดี๋ยวโง่นะเว้ยมันด่าแล้วตีโง่มึงตายนะเว้ยมันตายนะเว้ย ถ้ามึงตีไปนี่มึงโง่เลยนะไอ้โดมต้องผ่าน
เออผ่านก็ได้ผ่าน
อันนี้ไอ้โดมบอกอันไหนโง่กันนะพี่
แรงเลือด
เอาเลยเอาเลย เฮ้ยเริ่มเหลือสี่แล้วฟ้าเลยทำไม
อืม
มือป้าอะไรวะ
มึงไม่แตกการ์ดเปล่า
แตกแล้ว
แตกแล้ว
แตกใช่ไหม
แตกเจ็ดกองด้วยพี่
อ๋อเหรอโห เซ็งเลย
จะตีแล้วจะตีแล้ว
แบบนี้ไม่ฝมฝักฝีเลย
บอกห้าบอก
แมตช์ชิงคุณนี่จะมีคนดูไหมเนี่ย
โอ้ยครับ
ร้องได้โคตรเจ็บ
บอกขี้กันนะ
ต่อ
อ้าวเรียบร้อยครับตบมือครับ อ้าวแซมมอนหันกล้องตามพี่หน่อย ไอเต
ดูพี่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ไม่ต้องไอเต
อ่าไหนไหนดูดิไหนดูดินี่นี่
ดู อันนี้ครับเผื่อถามผมชาร์จอะไรไปผมชาร์จไปนี่ไป
มือ นี่มือเตเนี่ย สามใบกับคู่เป็นไง
เนี่ย
ฟูเฮา
สวยสวย
เนี่ย เนี่ย
อ่ะไปดูหน้ามันหน่อยดิเตถามจริงแตกไหม
แต่
แตกใช่ไหมใครเห็นบ้างแซมมอนเห็นป่ะ
เนี่ย มาพี่
เห็นเห็นเห็นหนูเห็นหนูเห็น
เอามันแตกใช่ไหม
อันนี้พี่อ่ะผม
เอ้ย
ผมอ่านเนี่ยผมสมมือเริ่มต้นให้พี่ดูเลย
อ่าไม่ต้องแล้วมึงแพ้ไปแล้วเอาถามคนชนะด้วย หมูไหมวันนี้นิ่ม
นิ่มครับ
ยังไม่ทำอะไรเลยนะอยู่ๆก็ได้การ์ด
โอ้ยพี่
สบายๆเอาละไปแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่อาทิตย์หน้านะครับเดี๋ยวเราไปแข่ง เอ็น ดี ต่อไม่ต้องเอาไว้งั้นแหละแซมมอนเดี๋ยวพี่ไปเลื่อนเองไม่ไว้งั้นแหละ เอาดมบอกโมหน่อยแล้วบ๊ายบาย
บ๊ายบายครับ
อ่าเดี๋ยวน้องแซลมอนวันนี้เป็นตากล้องจะเป็นในพี่นะครับเอาแซลมอนบอกมือหน่อย เดี๋ยวรูปแซลมอนลงแทนในเตแล้วกัน
อ้าว อ้าวถอยวิ่งปลอม
เตแม่ง